ชาวลัคนาราศีมังกร หรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่หลังสงกรานต์ไปจนถึงปลายเดือนเมษายน จะเป็นอย่างไรมารับชมคลิปนี้กันครับ ก่อนมารับชมฝากกดติดตามช่องอาจารย์ณกร แล้วจะไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆในทางโหราศาสตร์อย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีมังกรมีพระเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด ซึ่งในขณะนี้พระเสาร์ได้โคจรเข้าทับลัคนาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา การโคจรเข้าสู่ลัคนาในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับดวงชะตา อีกทั้งพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตร เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่เกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์และการเงินโคจรได้ตำแหน่งตรีโกณกับพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์หรือการเงิน อีกทั้งดาวพฤหัสบดีที่เป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ยังโคจรอยู่ในภพการเงิน เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองสินทรัพย์ของชาวลัคนาราศีมังกร จะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ถึงแม้ว่าอาจจะได้มาอย่างยากลำบากสักเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าตรงกับลักษณะของพระเสาร์ซึ่งกุมลัคนาอยู่ เนื่องจากราศีมังกรเป็นต้นกำเนิดแห่งธาตุดินตามหลักวิชาโหราศาสตร์ ธาตุดินเป็นลักษณะของความมั่นคงเข้มแข็ง แน่วแน่ต่ออุดมการณ์ในชีวิต แต่เมื่อจะได้อะไรมาหรือความสำเร็จที่จะได้มาอาจจะได้มาด้วยความยากลำบาก ต้องใช้ระยะเวลาและความอดทนอยู่บ้าง อาจารย์อยากจะบอกว่านี่เป็นธรรมชาติของราศีมังกร หากคนที่เกิดภายใต้อิทธิพลของราศีมังกร ไม่มีความมานะบากบั่นอดทนแล้ว จะประสบความสำเร็จได้ยาก ในทางตรงกันข้ามหากชาวราศีมังกร มีความอดทนต่อสู้กับปัญหา ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ ไม่ถอดใจ จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สรุปง่ายๆ คือชาวราศีมังกรสู้แล้วรวย สู้แล้วดี หากท้อถอยหรือยอมแพ้ ก็เหมือนดินที่เสื่อมสภาพ เกณฑ์ชะตาในช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมยวดยานพาหนะ หรือมีเรื่องขัดแย้งกับคนในวงญาติหรือคนใกล้เคียง คนที่ตกงานอยู่อาจจะจำเป็นจะต้องใช้ช่วงระยะเวลานี้ช่วยเหลืองานคนอื่นไปพลางๆก่อนที่จะได้งานใหม่ เป็นช่วงระยะเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวเพาะบ่มความรู้และประสบการณ์ เพื่อที่จะรอเวลาในการกลับมาประกอบอาชีพที่ตนเองรักและถนัดอีกครั้งหนึ่ง คนที่มีงานประจำและมีหัวหน้างานหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานที่ตัวเองทำอยู่ให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับคนเหล่านั้นสำหรับคนโสดยังไม่มีระยะเชิงมุมของดวงดาวที่จะให้คุณหรือส่งผลดีกับดวงชะตานะครับในช่วงนี้ ชาวราศีอื่นๆที่ดูคลิปนี้อยู่ต้องการดูคำพยากรณ์ของราศีตัวเองก็สามารถเข้าไปดูในช่องของอาจารย์เลื่อนดูตามราศีเกิดของตัวเองได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ถือเป็นการพยากรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรอย่างกว้างๆ ถ้าใครที่ต้องการจะดูอย่างละเอียดโดยการผูกดวงชะตาส่วนตัวก็สามารถทักมาทางข้อความของอาจารย์ได้นะครับ